ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคะนองเสื้อยืดมือสองนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อของอาทิตย์นี้นะครับ ที่ผมจะลงขายเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่หน้าเฟซคะนองเสื้อยืดมือสองนะครับ ทุกๆเสาร์อาทิตย์ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาครับ เราจะมาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกวันนี้ก็จะเป็น NASA นะครับ ตัวนี้ใหม่กิ๊บครับ บอกเลยครับ ช่วงนี้แบบได้เสื้อมาใหม่ใหม่ใหม่มากครับบอกเลย ตัวสองก็ไนกี้นะครับ อ่าตัวนี้ เอ ซี ดี ซี นะครับ ตัวนี้ปั๊มคอนะ อ๋อสวยนะครับตัวนี้ ปี สองพันหก นะครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ เอ ซี ดี ซี อันนี้ก็ Under Armour ตัวนี้เป็นจัมนะครับ โอ้สวยนะตัวนี้ สีสวยดี อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะครับ ใหม่กิ๊บครับ เหมือนพิงฟอยเลยแต่ไม่ใช่มันเป็นหนัง อ่าอาร์มี่นะครับตัวนี้เหมือน เหมือนผ้าทรายนะตัวเนี้ย ใช่ใหม่มากเลยครับตัวนี้ อาร์มี่ ไนกี้ครับ ตัวนี้จะเป็นทวิตตี้เนาะ แต่ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะ แต่ใหม่ครับสกรีนแบบไม่มีแตกเลย อันนี้ก็เป็นผ้าบาง Under Armour Under Armour แบรนด์กีฬาเยอะครับอาทิตย์นี้ไม่แพงนะ ตัวนี้ก็ Nike Volcom ครับมีเลอะนิดหน่อยนะซักออกมีเลอะซักออกตัวนี้ นี่ก็เป็นเนวน่านะครับตัวนี้ จะเป็นป้ายครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจัมป์นะครับ ใหม่ครับผ้าค่อนข้างใหม่เลยล่ะใหม่มากอ่ะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นผ้าบางนะครับ ป้ายรุ่นเก่านะ นี่ สกินตา อ่าตัวนี้เป็นเสื้อลาย ตัวนี้แชมเปี้ยนนะครับสกรีนข้างตัว ใช่สสกรีนข้างตัว นี่ครับ Under Armour ลายสวยนะลายนี้ อันนี้ก็ Under Armour นะครับแต่มีหมวกนะครับ นี่ตัวนี้มีหมวก ใส่วิ่งออกกำลังกายได้นะ อ่าตัวนี้ก็เป็น Nike นะครับ Dri-FIT ผ้าใส่สบายนะแบบนี้ครับ อ่า Under Armour ตัวนี้ก็เป็นจัมนะ ตัวนี้อีกตัวนะครับอันนี้ก็จัมตัวนี้ก็จะเป็น ป้าย Mountain นะครับแมว มัดย้อม ใหม่กิ๊บครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับลายเนาะ ซิมสันนะ อ่าอาร์มี่ครับ ไนกี้ครับ ใหม่กิ๊บนะครับผมบอกเลยสภาพเสื้ออาทิตย์นี้ อันนี้ก็รุ่นเก่านะแต่แค่เดี่ยวครับเป็นผ้าบาง สวยครับ อ่า ตัวนี้ก็สวยนะ มัดย้อมเนี่ย โอ้ สวยครับ ตัวนี้สวยแล้วล่ะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นแมวนะ อันนี้ก็ Walking Dead นะครับ ใหม่กิฟครับ ไม่มีตำหนิ อ่า ตัวนี้ก็เป็นเสื้อลายนะครับ ผ้าต่อ ลายสวยนะ สีสวยดี Nike ครับ The Beatles ครับ ปั๊มคอนะครับ ปี สองพันสิบสาม ใหม่มากครับบอกเลย นี่ก็พูม่า ตัวนี้ก็จัมป์นะครับ ลายหมา อันนี้อ้อ Under Armour นะ อันนี้ผ้าบาง ไอ้ ตัวนี้ก็เป็นมัดย้อมครับ มัดย้อม ใช่แต่เป็นตะเข็บเดี่ยวนะ ผมว่าน่าจะเป็นผ้าบางมากกว่าตัวนี้ ผ้าบางครับ เพราะว่าตะเข็บเดี่ยว ตัวนี้ก็ Under Armour อันนี้ก็หนังนะครับ ซอ ไดมอนด์ อ่า ตัวนี้ Rocky Mountain นะครับ มาริลีนนะครับ อันนี้ก็ Under Armour ครับ ตัวนี้จะเป็นจัมป์นะครับ สวยดีครับผ้าตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ ลายแมวเหรอ ใช่ ตัวนี้ก็เป็นแมว อ๋อ นะครับ นี่ก็เป็นเสื้อของ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่ผมจะลงขายครับ ก็จะมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ เราจะให้ดูกันทุกๆอาทิตย์ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ คะนองเสื้อยืดมือสอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ มากดไลค์มาติดตามเพจเราได้นะครับ เสื้อหน้าเพจเรามีอีกเยอะเลยครับที่มันแบบ ตัวเด็ดๆ ตัวดีๆ อย่างเงี้ย ราคาไม่แพงมากครับ ลองแวะเข้ามาดูกันครับผม ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ